ตอนนี้เราก็เก็บกาแฟมาแล้วตากนี้สองแช่ไว้สองวัน แล้วก็กลับหัวเฉยเลย <laughs> กาแฟ กาแฟอาผ้านะคะ เจ้าของสวนชื่อผ้าลีชานนท์ <laughs> อันนี้ก็เก็บแล้วเอาไปสีใช่ไหมคะจริง
ก็ตากแล้วเนาะ มันแห้ง มันไม่มีความชื้นแล้วเราก็เก็บไว้ได้นาน
อืม
แต่อย่างน้อยจริงๆกาแฟต้องบ่มประมาณหกเดือนเนาะถึงจะคั่วได้
อ๋อ หมายถึงว่าเราเอาไปสีเปลือกออก แล้วก็เอามาแช่น้ำสองวันใช่ไหมคะ หรือแช่ก่อน
นะ
อ๋อ แช่ก่อนเนาะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
เอาเหรอ
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นชิลลี่แดงๆแล้วก็แช่น้ำไว้
ทำ อืม อืมฮึ
วันสองวัน แล้วก็ค่อยเอาไปสี ไปสีมาแล้วก็มาตากก็จะได้แบบนี้
ตากแดด เสียงก็จะแบบ <laughs> แต่เสียงลมตอนนี้ <laughs> ลมแรง ลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิม
อย่างนี้เราก็ แห้งดีแล้วเราก็ เก็บขึ้นไปไว้ ไว้บ่มไว้ รอการคั่วอีกหกเดือน
อีกหกเดือนถึงจะคั่วได้เหรอคะ
ก็
อืม
ได้แต่ถ้ากาแฟ ให้มันรสชาติได้ได้บ่มอย่างดีมันก็ประมาณหกเดือนเนาะ แต่บางคนก็ไปคั่วเลยก็มี แต่มันก็จะ รสชาติมันก็จะบาดคอนิดนึง
กาแฟเมเปิลนะคะ นี่
ตากไว้ใต้ต้นเมเปิลนะครับ กาแฟเมเปิล
<laughs>
ต้นเมเปิลก็ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งนะครับ ใบร่วงอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้ร่วงไม่เหลือแล้ว <laughs> เมเปิล อืม
เก็บใบไผ่ไว้ก่อน เก็บใบไผ่กับใบเมเปิลออก
แล้วมันจะมีรสชาติเมเปิลด้วยไหมเนี่ย มีความหอม
ก็อาจจะ ได้ครับเพราะว่ารสชาติมันอยู่ที่การกระบวนการ process นะครับ
Process คืออะไรครับ
process ก็คือการกระบวนการ หมัก หรือว่าการ การตากของกาแฟเนาะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า dry process เอ้ยไม่ใช่อันนี้
อ๋อเหรอ
wash process ก็คือการล้าง ล้างทั้ง เมือก ความหวานในเมือกของกาแฟออกหมด
อืม
ถ้าแบบตากทั้งเปลือกก็จะเรียกว่า dry process ก็คือเราเก็บผลผลิตสดมาได้แล้วแล้วก็ นำมาตากได้เลยนะครับอันนั้นก็จะมีความหวานของ ของน้ำผลไม้อยู่ นะครับอีกแบบหนึ่งก็ honey process honey process ก็ เรายังไม่ได้เริ่มลองทำดูนะครับ honey process ก็คือ ก็คือได้ผลเชอรี่สดมาเนาะเราก็นำไปสีเลย สีเสร็จมันก็จะมีเมือกของกาแฟอยู่ เป็นน้ำหวานของเมล็ดกาแฟนั่นแหละ ก็นำมาตากได้เลยไม่ต้องไปล้าง ก็จะเป็น honey process